สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่จะมาทำการสุ่มปืนหมาชิบะบ๊อกบ๊อกนะครับผมซึ่งบอกเลย skin โคตรเท่โคตรได้โคตรโดนและจะเดิมพันด้วยเพชรแค่นี้นะครับผมดูซิว่ามันจะออกไหมโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับผมซึ่ง skin หมาบ๊อกบ๊อกก็คือไอชิบะตัวนี้แหละที่อยู่ข้างๆพี่แล้วครับผม ซึ่งบอกเลย ยิงแล้วมันไม่ได้ดังเสียงเป็นปืนนะเป็นเสียงบ๊อกบ๊อก น่ารักเชีย <laughs> น่ารักเชียโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เลื่อนลงมานี่เลย เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้เลยลูกซองตรงนี้นะครับ ผมเห็นปะ ก็คือเป็น skin ปืนลูกซองนะครับ ซึ่งพี่มีซองมังกรประเด็นนะ ซองมังกรนะครับผมอ่ะแต่ไม่เป็นไรก่อนจะไปนะครับผมสำหรับคนที่ top up นะครับผมก็จะได้ทางด้านของต่างๆด้วยก็คือ skin เป็นตัวอันแรกถ้าเกิน1เพชรจะได้ทางด้านของหมานะครับผมแล้วก็ท่าทางแล้วก็หมาชิบะแล้วก็เป็นกล่องดวงใจหมาชิบะนะครับผมและสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับอยากได้บัตรทรูไปเติมเกมมาสุ่ม ไอเทมเด็ดนะครับผมเขาแจกฟรีนะครับบัตรทรูมันนี่ไปเติมเกมขอแนะนำเลยครับเอาละครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยเพชรเด้งเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ500เพชร100เพชรนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆไปเติมเกมนะครับผมพี่มีแอปดีๆมานำเสนอนะครับเติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมนี่เลย แอปนี้เลย Happy Dummy นะเป็นเกมเก็บ coin นะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างและสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็บอกเลยมี coin แจกฟรีด้วยนะครับเป็นเกมเก็บ coin สะสม coin ตัวนี้นะครับ เอาไปใช้แลกบัตร True Money ไปเติมเกมหรือเติมเงินเข้ามือถือครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสามารถหา coin ได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมมาสำหรับคนที่สนใจนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับผมและใส่โค้ดตัวนี้มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผมรับเลย500 coin นะครับใส่ตามนี้เลยโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมใส่เข้าไปเลยได้ไปเลย500 coin นะครับผมโอเค ก็เก็บ coin ไปเรื่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะแลกบัตร True Money ได้ยังไงครับเมื่อ coin ครบกำหนดแล้วนะครับให้เรากดไปตรงสีเหลืองข้างล่างนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปเลยมันจะเด้งเข้ามานะครับเป็น3โหมดนะครับผม3อย่าง อันแรกเติมเงินนะครับอันที่2แลกบัตร True Money นะครับผมโอเคอันแรกนะครับผมเติมเงินเข้ามือถือนี่เลยเป็นค่าโทรหักเติมเงินเติมเกมได้เลยนะครับผมหักเติมเกมได้เลย2นี่นะครับแลกบัตร True Money เอาบัตร True Money นะครับผมไปเติมในแอปของ Garena นะครับหรือเว็บ Garena ได้เลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยเติมเกมแบบฟรีๆต้องแอปนี้เลยครับผม ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะอย่าลืมกดเข้าไปดาวน์โหลดแต่ติดไว้ก็ไม่เสียหายครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับไปที่ Lucky นะครับผมเป็นเหมือนหอคอยนะครับผมเข้าไปแล้วนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเป็น skin ปืนลูกซอง damage 1แม่นยำลดลงครับแล้วก็เจาะเกราะ1นะครับผมซึ่งน่ารักมากบอกเลยและบอกเลยต้องอธิบายก่อนว่าไม่ต้องหมุนเอาโทเค็นก็ได้ปืนด้วยนะครับผมใครโชคดี ได้ปืนเลยนะครับไม่ต้องเอาโทเค็นไป แลกนะครับผมนี่เลยซึ่งบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วมันยิงดังบล็อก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 โอ้โหบอกเลยโคตรได้จริงคิดดูแบกหมาวิ่งยิงกัน <laughs> โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมและสามารถแลกได้ด้วยแต่ดูก่อนนะว่าข้างในมีอะไรนะครับผม ข้างในมีหน้ากากมีหมาด้วยหมาชิบะนะครับผมก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูเนาะโทเค็นต้องใช้ตัวนี้เป็นสีทองเหรียญสีทองนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมดูไปที่ไอ้วอลนี้มีแล้วนะครับผม เอาเป็นว่า โอ้มีหน้าหมาตัวนี้ด้วยนะครับผม โอเค ลดราคานะครับ9เพชรไปเลยนะครับผมนี่โอ้โหโคตรเกลือเกลือจริงอะไรจริงนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมลดราคาครั้งแรกนะครับผม5ครั้ง39เพชรลุย ปึ๊บ เฉียดไปนู่นโอ้โหได้อะไรเนี่ยโอ้โหได้ชุดอะไรเดี๋ยวโอ้โหเกินเกินสวยอยู่นะ เหมียวโปมีโปเลยไม่รู้นะครับผมโอเคต้องออกแล้วเอาจริงเพชรมีอยู่500จัดการดิเอ้าได้ขอแค่ปืนไม่เอาโทเค็นได้ไหมโอ้โหดูดิเอ้ยดูดิ โทเค็นออกเฉยดูดิมาตี้พี่เดิมพันแค่500เอาจริงถ้าเกิดออกไม่ออกไม่ว่ากันนะครับผมนี่ได้ชุดด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าเกิดมันออกหมาคือจบแล้วปืนหมาไอหมาตัวน้อยคือปืนนะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเอาทางด้านของชุดออกก่อนนะ ส่งไปห้องแต่งตัวแป๊บนึงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมมาลุยกันต่อเลยครับผมเดี๋ยวค่อยย่อยสลายเนาะ โอเคไปลุยกันต่อเลยเอาทีละ5นะครับผม79เพชรนะครับผมมาโอ้โหเกินไปเกินเฮ้ยอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ไอ้กล่องตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวส่งไปห้องแต่งตัว กล่องสีเหลืองเป็นรูปโอ้ดีนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงถ้าเกิดหมุนนะครับผมก็คือเปิดกล่องตัวนี้เลยก็จะได้ทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับผมดีนะเดี๋ยวพี่ส่งเข้าไปที่คลังเก็บของแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยสุ่มก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนว่าเผื่อน้องๆจะคิดจะสุ่มนะครับผมแล้วได้กล่องตัวนี้นะครับผมแล้วย่อยสลายไปเสียดายแย่เลยนะครับผมโอเค แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาสุ่มนะแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดิมพันแค่200เพชรเนี่ยเผลอออกนะฮะ โอเคแป๊บนึงนะครับไปที่อื่นดูที่กล่องนะครับจะมี skin ทางด้านของโอ้โหนี่เลย มีชิบะนะครับผม skin นี้แล้วก็ลิง skin นี้แล้วก็ไอตัวแรคคูนนะครับผมนาคน้อยส่วน สัตว์เลี้ยงก็จะมีมนุษย์ต่างดาวกับไอตัว ซาลาแมนเดอร์นะครับผมก็คือสำหรับคนที่ได้กล่องนี้นะครับเอามาสุ่มได้นะคุ้มอยู่นะครับผมคุ้มเลยนะครับผมคุ้มเลยบอกว่าคุ้มเลยนะครับผมไม่เสียเพชรไปซื้อ พวก สัตว์เลี้ยงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมนี่เลย มาลุยกันเลยนะครับผม5ครั้งนะ79เพชรลุย โอ้ขอรับไอ้วอลแป๊บหนึ่งนะลุยปึ๊บต้องออกแล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหไอ้หมาไม่ ขอมาได้ไหมเอ้ยเอาได้โทเค็นก็เอาวะโอเคโทเค็นเหลืออีกอันเดียวนะครับผมอีกอันเดียวเท่านั้นนะครับผมเราจะได้ทางด้านของปืนหมาบ๊อกบ๊อกดูดิเดิมพันแค่500เพชร ไม่ออก มันไม่ออกมาเฮ้ยมันไม่ออกเฮ้ยอะไรอ๋อมีดนะครับผมมือแตะไปโดนมีดนะครับผมต้องขอโทษด้วยโอเค79เพชรคิดดู500เพชรได้2โทเค็นอะต้องออกแล้วจังหวะเนี้ย ต้องออกแล้ว เกลืออีก เกลือเกินเกลือเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าอ่ะทีละ1เพชรนะครับผมไอ้ทีละ9เพชรนะ <coughs> ย่อยสลายดีกว่า ย่อยสลายแป๊บนึงนะครับผมปึ๊บโทเค็นไอ้โหอีกนิดเดียวเองอะโอ้โห <coughs> เฮ้ยสำลักเลยมาโทเค็นต้องมาแล้วโอ้โหหมดแล้วหมดจริงอย่างเงี้ยจังหวะนี้หมดแล้วหมดแล้วมันกินแล้ว มันกินแล้ว แป๊บนึงนะเฮ้ย คิดดูดิเมื่อกี้เฉียดโทเค็นได้โทเค็นแล้วทุกอย่างจบเลยนะครับผม500เพชรพี่เนี่ยเฮ้ยโทเค็น เกินไป โทเค็นหมดแล้วครับผมเหลือ1เพชรนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาติกออกอาสุ่มไป1ครั้งนะครับชิวๆบอกเลยเพชรฟรีๆนะครับสำหรับคนที่มีเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเขาแจกบัตรทูนะครับผมใครไม่เอาบัตรทูก็สามารถเติมเงินเข้ามือถือมาเติมเกมได้นะครับผม แล้วมันเหลืออีกโทเค็นเดียว โอ้ยเจ็บใจเจ็บใจจริงๆ500เพชรนะครับผมบอกเลยโคตรคุ้มได้มา2โทเค็นนะครับแล้วอยู่อีก8วันชิวๆเลยครับปืนหมาบ๊อกๆตัวนี้นะครับผมโอ้โห สุ่มให้ดูเลยนะครับเดิมพัน500เพชรนะครับผมได้ด้วยเกือบได้แล้วเฉียดหลังสายหลายรอบแล้วนะ เฉียดหลายรอบแล้วจะได้แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่ถามว่าทำไมพี่ไม่ top up สักทีพี่จะรอดูนะครับผมเผื่อว่า มันมีทางด้านของมาใหม่นะครับผมของให้เราเติมนะครับเราก็จะเติมทีเดียวเลยเติมพร่ำเพรื่อนะเหลืออีก3วันเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมบอกเลย เอาไปเติมแบบฟรีๆเลยก็แจกบัตรทูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอ้ยวันนี้ก็สนุกดีนะครับผมหมดไป500เพชรโอ้โหแบบได้มา2โทเค็นล่ะคิดดูเหลืออีกโทเค็นเดียวเท่านั้นนะครับผมเราก็จะรอดแล้วนะครับผมก็คือรอดในที่นี้คือไม่เกลือแต่วันนี้เกลือนิดนึง <coughs> กูเกือบแล้วอะโหแบบแค่อีกอันเดียวเฉียด2รอบเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไปสุ่มนะครับผมที่ได้กล่องทางด้านของกล่องสัตว์เลี้ยงมาให้ส่งเข้าคลังมานะครับแต่เกิดใครมีแล้วไม่ต้องส่งย่อยสลายไปเลยคิดดูได้ skin ตั้งเยอะนะครับผมดูดิชิบะลิงและคูนนะครับผมนาคน้อยนะครับผมอะไรประมาณเนี้ย ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับผมแถมยังได้สัตว์เลี้ยง2ตัวด้วยก็คือสลาแมนเดอร์กับเอเรียนนะครับผมประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวพี่เปิดกล่องนี้ก่อนนะครับผมโอเคปะ ประมาณนี้เลยนะครับผมชิวๆเลยนะครับผม สนุกดีว่ะดูดิบางทีแบบเราใช้เพชรได้น้อยบางคนมาถามว่าเพชรพี่ไปไหนพี่สุ่มเสด็จเลยนะครับมีทั้งปืนทั้งท่าทางดีทรงดีเสิร์ตกระโปรงกระเป๋า เสด็จเลยนะครับผม <coughs> มา <coughs> อีกทีเดียวออกได้ละ ตุ่มหวัดลงคอรังสารเรียบร้อย มาแล้วชุดโซ่โอ้ย เจ็บมาหลายซีซั่น <coughs> โอ้ย ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำลักเลยนะครับผมกว่าจะได้เนาะ คือ หลายสัปดาห์เหมือนกันนะชุดโซ่เนี่ยก็คือสุ่มทุกเสด็จเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ฝากไว้ก่อนนะสำหรับปืนชิบะนะครับผมลูกซองบ๊อกๆนะครับผมพี่บอกเลยเดี๋ยวพี่จะตามมาเก็บนะครับเหลือโทเก้นเดียวสำหรับคนที่ไม่มีเงินเติมเกมนะลิงก์อยู่ด้านล่างเลย นะครับผมเขาแจกบัตรทูไปเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับผม